สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้มากินข้าวแลงกับแม่มอนน้องก้าแล้วจ้า
อันนี้จ้าพี่น้องบ่มีมือเบิ่งก่อน
แม่มอนอันนี้ทอดเป็ดย่างเป็ดพี่น้องแล้วก็ต้มส้ม
ต้มส้มเป็ด
ต้มส้มเป็ดต้มส้มนี่พี่น้องนี่กันต้มแล้วก็มีอันแจวนะคะพี่น้องนี่แจวตับม่วงเห็ดขมของแม่มอนต้มสองถ้วยนะคะมาพี่น้องมากินกันเลยค่ะเขาเห็น
กิน
เอาที่หลบกินเลยนี่เป็ดนี่เอาเป็ดย่างเป็ดโอ้ยบ่อยากมันเบิดเพลินละ
ไปเอามาไปกะปิดเบาหูไปเลยเดี๋ยว
ใช่ไหม
เบาหูไปเลยอะ
ไปเอาเลยย่าง
จะอะไรอะ
แถวจับกินได้
ว่าเดี๋ยวพักเนาะบอกเลย
ร้อนเลย
ยื้อเอาหน่อยมือไอ้นี่ผมเนี่ย
ปลาเขามีแล้วปลาแห้งปลาแห้งขึ้นมาปลาอันนั้นเอามาให้ใครวะคนอยู่สวนพี่น้องเข้ามาให้เป็นหลายๆหนึ่งปลาช่อนแต่เดียว
ไป
เขาก็เลยเอามาฝาก
ตักเอานี่ไปแทะก็ได้
เขา
ขามันเนี่ยขามันอ่ะ
มันอยู่มาถึง
เวนยิบเลยสดแต่น้ำสดแต่น้
ปลาแห้งเอารถเอาจอดมาหยิบเอาตักเอาเนี่ย
ำคนละเรา
ยายกินบ่ได้คอยกินบ่ได้
เหนียว
มันเป็นไส้พร้อมเป็นไส้
เฮ้ยขม
เล็กคมงอกเลย
ขมบ่แม่เวลาเขากินขมบ่
สิก้อยกิน
คนต้มกินกับน้ำพริกกะปิ เห็นคนแบบคนไทย คนภาคกลาง ต้มกินน้ำพริกกะปิ จิ้มพริกกะปิกินกับ ต้ม
โอ้ย เขาเจ้าก้อยกิน เฮ็ดหยังกิน ปลาเค็มมาสิเฮ็ดอันนั้น
เอามาส่ง
ปลาเค็มแล้วก็ได้เฮ็ดค่ะ
อะไร
อยู่เป็ดมันก็เหนียวนะพี่น้อง เหนียว ต้มก็น้ำแห้งแล้วแห้งอีกตอนนี้ น้ำเป็ดน่ะแห้งแล้วแห้งอีก แต่แห้งเฮ็ดตอนใหญ่ มันเลยบ่ได้เอานั่น
ลูกอ้อมขาอ้อมแอว
มันจะน้ำมากหลาย
โอเค
ตัวน้อยนี่ นั่งอยู่พี่ สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะยัง
โน่นค่ะ อยู่ทางในหมดพี่น้องเอ้ย บ่เห็นเมื่อกี้นี่ลืม
หัวเราะอีก ปล่อยไปเลย เออ
เหนียว เอาสักครึ่ง
กินเถอะน้ำ
พี่จะหน่อยค่ะ โอเค
บอกถ้าอยากมันเผ็ด
เผ็ดก็จ้ำน้อย เผ็ดหลายก็จ้ำหลาย เบิ่งน้ำ เบิ่งก็เบิ่งน้ำนะ
โอ้ย เอว เป็นไงอร่อยไหม
ฉันซื้อปลาเค็มก็ต้องให้มันเค็มแบบนี้นะเสี่ยเค็มบ่แม่นปลาเค็ม
ต้องเข้มบันไดนะ
บ่แม่นมันเค็มแห้งนะแบบเค็มอำลำปลาเค็มต้องให้มันมีเค็มเนาะพี่น้องแซ่บ
หันมาทางนี้ก็ได้ หนาวอะ
หนาว
พัดผม
มันมี
โอ้ยกินเห็นเบิดกันถอน
ได้
เอาอะไร
ไงเฉยอ่ะ
เหนียวอ่ะ เหนียวอ่ะ มือเหนียวเป็นไง
เดี๋ยวกูเป็นหยังคนมีฟัน ยายสดน้ำ
ตบบางโต้กับเหนียวบางโต้กับโบเหนียว
คือตอนนั้น
แปลก
ตอนนั้น
ตอนมันกินแรกๆนะ
แซ่บ
ก็บ่ไงเห็นโบเหนียวเนาะ
เอาซื้อทองมาโว้ยเบื่อเป็ดพี่น้อง
สองสามมันกินก็ได้เลยเบื่อ
มากินแล้วมันเหนียวคักข้าวพ่อแล้วบ่อยากมาเป็ดแซ่บไปแซ่บดูซื้อตอนนั้นอัน
เหนียว ตอนแรก
แต่เหิงน่ะพี่น้องซื้อเป็ดย่างเกลือมันไปจันทร์ ตัวหนู185ซื้อมากิน
ต้นเยอะ
เป็ด
อะไรลูกพอแล้วกับน้ำอ่ะ
นี่ไปทั้งเป็ดมีแต่อันน่ะกระดูก
เป็ดตัวจ่อย ต้น
คือไก่ไก่แค่ไงมันเป็นเนื้อ ไก่ไม่แต่เนื้อไก่เนี่ยเป็ดนี่จะกินยังมัน กระดูก เล่นข้าวเลยยายตีเลยนะ ตีแหละ
ตีอ่ะ
ตั้งไหน
เจือนบ่เลยแถวนี้
ตรงนี้มันเปียกเลย
มันก็ได้เอา
ตัวเองเห็ดเองเลย
ไม่ได้วางตรงนี้ไปเลย
น้องมีนทำอะไร
ทำไมอ่ะ
นี่น้องลงพี่ขึ้นจักกันเลย
เอาจักไปเท่าใดล่ะพี่น้องแม่มอนก็บ่เห็นมาเบิ่งแล้วก็เบิ่งอีก เอาสำหรับคลิปนี้แม่มอนก็จะไว้เท่านี้ก็นะพี่น้องแนมบ่เห็น เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เบิ่งแล้วเบิ่งอีกอยู่จักไม่ได้